สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ <laughs> ได้เข้ามาสวนอ้อย เบิ่งอ้อยแหน่พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เช้าขายตั้งแต่หยุดขาย ตั้งแต่อ้อยมันเบิด เลยบ่ได้เข้ามาเบิ่งอ้อยอีก เข้ามาอยู่แต่ก็บ่ได้ เข้ามาในป่า บ่ได้เข้ามาทำความสะอาดพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือโอกาส พาพี่น้องมาชมมาเบิ่ง เบิ่งเด้อล่ะพี่น้อง บ่ค่อยชัดเนาะ นี่ลมว่าซั่น พี่น้องเอ้ย แดดก็แดดคักปานนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ตอมะตอเก่า นี่ลำเก่า ลำเก่าบ่ได้ตัดมันก็เลย แก่ๆแหน่ แต่ซุมใหม่ขึ้นมานี่ก็ กำลังยาวกำลัง กำลังสิหวานล่ะพี่น้อง พุ่นละอีก หลังปีใหม่พุ่นละ มกรากุมภามีนาเมษาพุ่นละจั่งสิหวาน จั่งสิพอดีคั้นน่ะนะ เมื่อวานก็มา ทำความสะอาดไป หน่อยหนึ่ง รอบนี้ ตัดรอบนี้แล้วก็ สิโละ โละให้เจ้าของที่เพิ่น <laughs> ว่าสิเอา ลำไปปลูก ไว้หม้องใหม่ก็ บ่มีโอกาส บ่ได้ย้ายบ่ได้หยัง ก็เลย ตามเรื่องตามราวไปล่ะพี่น้องมึงหกตึงๆเลยข้างใน หกตึงๆ อ้อยก็อยากงามอยากงามบ่ได้ บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่ ขี้งัวขี้ควายหยังดอก ก็กะว่าโละ โละ แล้วก็ สิให้ คืนที่เพิ่นน่ะนะ เบิ่งพี่น้องลำก็ ลำก็บ่ถือว่าน้อยดอก บ่ใหญ่แต่ก็บ่น้อยอะนะ เนี่ย ลำก็พอดีหนีบพอดีคั้นนี่ล่ะ อันนี้ก็ ต้นเก่าต้นเก่าที่ว่าบ่ได้ตัดน่ะนะ ปล่อยไว้มันก็เลยใหญ่นำกัน บ่ได้ ลงคลิปบ่ได้หยังเลยพี่น้องเอ้ย หยุดขายน้ำอ้อย แล้วก็เฮ็ดงานเจ้าของก็ เลยบ่ได้ลงบ่ได้หยัง คลิปก็ได้ พ่อแม่พี่น้องก็เลย ที่เพิ่นเคยติดตามก็เลย หนีเบิดแล้วล่ะ <laughs> คือ โอ้ยพี่น้องเดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งข้างใน หกคักหกแหน่อึ้งตึงอยู่ โอ้ย สิสางออกให้เบิด ซุมลำที่มันบ่ ใหญ่บ่งามนี่ก็สิ นี่พี่น้อง นี่โอ้ยบ่เห็นเนาะ นี่พี่น้องลำมันพุ่นน่ะ มันเป็นตออันนี้มันเป็นตอก็หักทิ้ง พูดถึงว่าถ้าบ่หักทิ้งก็ ปล่อยไว้ได้อยู่นี่คั้นได้นี่แต่ว่ามันแตกเนาะถ้าบ่แตกเราก็ผ่าเอาล่ะวะ พี่น้อง บ่มันรกหลายมันก็ มันก็เป็น เน่าเป็นเปื่อยเป็น อันนั้นอยู่เนาะ นี่ ซุมแตกก็แตกอะนะ หน่อขึ้นมาก็สิหักทิ้งให้เบิด โอ้ยถ่ายคลิปก็เหลียวบ่เห็นพี่น้องเอ้ย มันแดด แดดมันแยง ตา หักทิ้งให้เบิด ไว้แต่ซุม ลำมันใหญ่ ไว้แต่ซุมลำมันใหญ่ เพราะว่าตัด ตัดรอบนี้ตัดแล้วก็โละเลยนะพี่น้อง เสียดายอยู่แต่ว่าก็ ปลูกในที่อ้ายเนาะ ปลูกในที่อ้ายเจ้าของก็ ต้องเอาไปขยายไว้หม้องใหม่เอา น้องเอ้ยนี่ตอเก่ามัน อยากเฮ็ด อยากปลูกอ้อยแต่ก็บ่มีหยังพร้อมจักอย่างดอกพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังพร้อมบ่มีหยัง สมบูรณ์บ่มีหยัง พร้อม จักอย่าง ปลูกมานี่ก็ ตอที่สองพี่น้องพอได้เรียนรู้ซื่อๆ พอได้เรียนรู้พอได้เฮ็ด พอได้เรียนรู้ วิธีการวิธีปลูกวิธี เก็บเกี่ยววิธีตัดวิธีคั้นวิธีขาย <laughs> ก็ได้รู้แล้วล่ะ ก็ได้รู้แล้ว แต่ก็สิรอดไปรอดได้ส่ำใดล่ะ เพราะว่าบ่ได้ บ่ได้มีอัน เวลามา อัน เข้าไร่เข้าสวน ดูแล บ่อยๆบ่บ่มีเวลามาดูแลประจำอะนะ หกความหกของมันพี่น้อง เข้าบ่ได้เลย เข้าได้อยู่หั่นล่ะ เดี๋ยวพาไปพุ่นโอ้มึง มึงมันล้ม <laughs> โอ้ย ล้มจะสุดจะสุด หักทิ่มหักทิ่ม เสียดายอยู่ดอกแต่ว่า เอาไว้มันก็บ่ใหญ่ใหญ่อยู่แต่ก็ มันสิได้โละแล้ว บ่เอาไว้ พี่น้อง มีโอกาสได้เฮ็ดคลิป จักเทื่อ เป็นเดือนแล้ว บ้านเมืองเพิ่นนั่น <laughs> เฮ็ดคลิปลงคลิปตลอดเนาะ เพิ่นก็ได้ยอด วิวยอด ผู้ติดตาม ได้เป้าได้หยังเพิ่นแล้ว เจ้าของนี่ก็ ตามประสา ไปเรื่อยๆ บ่ได้ลงคลิปก็บ่มีคนติดตามพี่น้องเอ้ยเฮ็ดคลิปเฮ็ด YouTube ก็ได้ เฮ็ดคลิปลง YouTube ก็ได้ แดดคักพี่น้องมันก็บ่ายโมงเนี่ย แดดฝนหยุดฝนขาดแล้วก็เลยแดดแบบ โอ้ บ่อยากออกจากร่มเลยอะนะ นี่มันท่วมหัวแล้วเดะนี่ นี่ท่วมหัว นี่ท่วมหัว หัวมือมือล่ะพี่น้องเห็นบ่ <laughs> หญ้าหนาม ฟ้าระงับ พี่น้องเอ้ย ปลูกไว้ตามประสา เนี่ย ดูแลแหน่บ่ได้ดูแลแหน่ดูแลบ่ทั่วถึง ดูแลบ่เต็มที่ก็แบบนี้ล่ะพี่น้อง เบิ่งหญ้า หญ้าหนามนี่เนี่ย ไมยราบอะนะ เอ้ย ดึงออกให้เบิด หน่อน้อยหน่อใหญ่ ซุมบ่ทันเป็นลำนี่ดึงออกให้เบิด นี่พี่น้อง พามาเบิ่ง สุดพี่ อันอันนี้ข้างหมากถั่วอ้าย ปลูกหมากถั่วขายจนว่าได้เก็บจนว่า สิปลูกใหม่แล้ว <laughs> ของก็ได้ บ่ได้มาเบิ่งเนี่ย หกคักหกแหน่ อึ้งตึงอยู่ เบิ่งพี่น้องเห็นบ่เนาะ หกอึ้งตึง เบิ่ง กอละสองสามลำสี่ห้าลำ กระย่อมกระแยม พี่เบิ่งพี่น้องเอ้ย บูเข้าก็บ่ได้ หกหลาย <laughs> เครือไม้บ่จัก นี่นะ โอ้ยเครือไม้ พี่น้องเบิ่งมึงพุ่นน่ะปานปานว่าม้วนไว้เบิ่งเนี่ย <laughs> เครือไม้ ปานว่าม้วนไว้ ปานเสือกเสือกเขาปานเอามาม้วนไว้ เดี๋ยวสิจัดการเบิดนี่ล่ะ แมงก็แมง ยามตัดไปคั่นก็เลือกเอาผ่าออกพี่น้อง ไม้ไผ่ห้าวก็ ผุเบิดแล้วล่ะ โค่นแล้ว ครับโอ้หนูพี่น้องเอ้ยหนูเด้อ นี่ หนู หนูกินหกหลาย ละพี่น้องถ้ามันหกหลายก็สิ ปัญหาก็จั่งซี้ล่ะ เห็นบ่ หนูกิน หกจนว่า ย่างก็สิบ่ได้ โอ้ย ทางไปทางมาก็ย้านงู สิบ่มีดอกติ งูเงือกก็หนีเด้อ งั้น มาอยู่เด้อไปอยู่หม้องอื่นเด้อ ไปทำความสะอาดแล้ว ทางไปทางมันเด้อ พี่น้องจักหมดบ่จักหยัง เฮ็ดทางใส่ เฮ้ย อันนี้ก็เมื่อยแล้วบัดนี้ แฮ่งสิมาเฮ็ดมาถากมาถางก็บ่มีแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ข่าเหลือง ข่าเหลืองมาปลูกไว้ โอ้ยลอยแล้วแขนลอยแล้ว เบิ่งพี่น้องหญ้า มายาลาบ โอ้ย พุ่นตึง ทางก็สิสับสับยำยำลงซื่อๆนี่ล่ะ พี่น้องหนู หนูกิน ลำกำลังงาม ซิมเบิ่งนี่ความหวานมีความหวานแล้วนี่ หวานแล้วซิมเบิ่งนะ ไปซิมอีกก่อน โอ้ยไปทางใดเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ไปบ่ได้เลยพี่น้อง หกหลาย ลัดไปนี้ได้บ่ อืม ไม่ก็สิแม่นดีตาดี เป็นไรโอ้ย หนูกินพี่น้อง เป็น หนูกิน หนูกินเบิด <laughs> ออกไปได้บ่น้อบัดนี้น้อ โอ้ย ถูออกมา <laughs> มีแดดซ้ำพี่น้องโอ้ย นี่ล่ะพี่น้อง สวนบ่ได้ดูแล ปลูกอ้อยมิแต่อยากปลูกซื่อๆ หันบ่มาดูแล หกกะหกตึงๆอยู่ มันมาถากมาถางแต่ที่แรก เฮ้ย เดี๋ยวขอเวลา สะสางทำความสะอาดก่อนบัดนี้พี่น้อง คลิปนี้พามาเบิ่งซ้ำนี่ล่ะ <laughs> โอ้ยซ้ำนี่ก็เมื่อยแล้ว คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่พี่น้อง มีโอกาส ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีก หกเบิ่งความหก <laughs> คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ดูแลสุขภาพกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ แข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเด้อ มื้อนี้วันที่สิบหกตัว เลขออกถือเลข ก็ได้ ใส่เนี่ยก็ใส่เนาะ